Good morning เซี่ยงไฮ้ค่ะ ก็ไปหาเพื่อนๆนะที่เราจะไปแบบเจอกัน แล้วก็วัดแรกที่เราจะไปคือวัด
วัดหลงหัวค่ะ
วัดลงหัวค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่แบบ กำลังเย็นๆเลยอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ป่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถบัสและเจอเพื่อนๆในทริปเรียบร้อยแล้วค่ะ วัดหลงหัวนะคะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองด้วยค่ะ
ด้านใน อันนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมองค์สีดำนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นพระอรหันต์พระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ ที่ประดิษฐ์อยู่ทางด้านในเข้ามาจะรู้สึกถึงความแบบสงบค่ะ รอรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปอูซี่อูจีหรืออูซี่นะอูซี่ไม่ไม่รู้เลยอะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปด้านบนนะคะ ไป ไหว้พระอมิตภะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนนะคะ สูง แปดสิบแปด เมตร ด้านบนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็จะผ่านเข้าประตูแรกกันก่อนนะคะ นี่จะเป็นด้านหน้า เราเดินขึ้นบันไดด้านบนขึ้นไปนะคะ เราน่าจะต้องขึ้นรถ รถกอล์ฟ จริงๆเราอาจจะต้องซื้อตั๋ว แต่ว่าพอดีว่าเรามากับ กับทัวร์ก็เหมือนกับเขาน่าจะจัดการให้ทุกอย่างแล้วเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ อุ๊ยรถไฟน่ารักมาก ก็ได้ ว้ายสวยงาม ถึงแล้วค่ะ ว้าว สวยมาก ค่ะนี่ก็เป็นพระอมิตภะองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศจีนนะคะ ด้านบนนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบสักการะท่านนะคะแล้วที่ท่านทำมือแบบนี้เป็นหมายถึงว่าประทานพรนะคะ ซึ่งใครที่มาที่นี่เนี่ย ให้มาขอพรนะคะ กับพระโพธิสัตว์ ก็คือพระอมิตภะพระพุทธเจ้า เดี๋ยวเราไป รับพลังบารมีของท่านด้านบนกันค่ะ เหมือนกำลังจะขึ้นแดนสุขาวดี สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง สวยมาก
พระอมิตภะพระพุทธเจ้าคือผู้สร้างดินแดนสุขาวดี หรือพุทธเกษตรค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันแล้วนะคะ ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าเหลือแค่เราแล้ว สาธุ ถึงห้องพักแล้วล่ะค่ะ
ค่ะและคืนแรกนะคะเรามาพักกันที่ Double Tree by Hilton นะคะที่เมืองอูซีค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นวิวห้องเรา
ค่ะตอนนี้นะคะรถไฟเร็วก็มาถึงแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ
เข้ามาแล้วด้านในนะคะ โอเค ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่รถไฟเร็วนะคะ เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่หนิงโปนะคะ พอไปหนิงโปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปขึ้นรถบัสนะคะ จากนั้นเราก็จะนั่งเรือข้ามไปเกาะภูทอซานนะคะ
เอ่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่มีรถไฟเร็วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินทางเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงกว่าๆได้นะคะแต่พอมีรถไฟเร็วปุ๊บเนี่ย เขาก็จะทำให้เราสามารถย่นระยะเวลาในการเดินทางเราได้มากขึ้นก็คือจากหกชั่วโมงเนี่ยเหลือแค่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะซึ่งเราก็จะเดินทางด้วยรถไฟเร็วอยู่ในนี้กันประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะแล้วก็ เอ่อภายในรถไฟคือแบบสถานที่สะอาดที่นงที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยโอเคมากๆนะคะ ดีมากเดี๋ยวเราจะไปหนิงโปนะคะพอไปถึงหนิงโปเราก็จะไปแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะนั่งรถบัสประมาณอีกชั่วโมงนิดๆแล้วก็เข้าไปที่ท่าเรือนะคะไปท่าเรือเพื่อที่จะ ขึ้นเรือไปที่เกาะภูโถซานนะคะเกาะภูโถซานก็คือที่ที่เราจะไป กราบสักการะ บารมีของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะที่ เป็นต้นกำเนิดของพระแม่กวนอิมอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือเกาะภูทอซานนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีวัดต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาไปดู นั่งเรือ ไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานเนาะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองที่เรามาก็จะใช้เวลาในการเดินทางซะส่วนใหญ่ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ ไปทำบุญกันต่อนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถบัสค่ะจากเมืองหนิงโปนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่เมืองโจซันค่ะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือนะคะที่ท่าเรือจูเจียเจียนกันค่ะและตอนนี้นะคะอุ้มก็อยู่ที่ท่าเรือจูเจียเจียนแล้วเรียบร้อยค่ะกำลังที่จะเตรียมตัวขึ้นเรือเพื่อที่จะข้ามเกาะไปที่เกาะภูทอซานค่ะ
ไม่เป็นไร ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเรือเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ประมาณอีกสิบห้านาทีเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะผู่ทอซานค่ะ ถึงแล้วค่ะ Welcome to ภูทอซาน เดี๋ยวเราจะ ยื่นตั๋วให้เขานะคะ เย้ออกมาแล้ว โอ้ยเย็นมาก ลงไป อยู่บนรถแล้วนะคะ อยู่บนรถกันแล้วเรียบร้อย เออ
ค่ะพอข้ามเกาะมาแล้วนะคะเขาก็จะมีรถเวียนคอยรับส่งเราแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าที่เกาะนะคะเขาจะไม่ให้นำรถส่วนตัวเข้ามาเลยเพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมของเกาะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรถบัสนันนี้นะคะเขาก็จะรับส่งเราในแต่ละจุดแต่ละวัดบนเกาะนะคะเวียนกันอย่างเงี้ยทั้งวันเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีรถกลับโรงแรมค่ะ ถึงแล้วนะคะโรงแรมที่เราจะพักกันที่เกาะค่ะชื่อโรงแรมว่าผู่ถอซานโฮเทลค่ะ พี่ไกด์เขาแอบกระซิบมาด้วยว่าโรงแรมนี้ค่ะเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดบนเกาะภูโถซานเลยค่ะ ทางมุมนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามโรงแรมเลยค่ะก็จะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของฝากเยอะแยะเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะมี องค์พระแม่กวนอิมเนี่ยอยู่แทบทุกๆจุดทุกๆมุมเลยก็ว่าได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องด้านในกันค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่พัก ครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสมานอนพักบนเกาะนะคะเลยอยากจะเก็บบรรยากาศห้องนอนบนเกาะ มาให้ ทุกๆคนได้ สัมผัสบรรยากาศไปด้วยกันแล้วก็จะบอกว่าครั้งแรกที่เปิดห้องเข้าไปแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ไปสัมผัสที่นี่อ่ะคือมัน สงบมากแล้วมันก็มีความเย็นมันมีความสุขมากๆเลยค่ะด้วยจากธรรมชาติต้นไม้อากาศนะคะรวมไปถึงพลังงานบนเกาะนี้ซึ่งเกาะนี้เนี่ยเขาจะเป็นเกาะของเขาเรียกว่าเกาะพระโพธิสัตว์นะคะซึ่งก็จะมีแต่พลังงานดีๆ energy ดีๆเช้าแล้วค่ะวันนี้นะคะก็เบิกบานสดใสกันทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปไหว้พระกันค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าหมวกนี้ซื้อมาจากประเทศใดคะ
Shopee ค่ะ สามสิบบาทค่ะ แต่ว่าไม่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้น รถเวียนนะคะ ใช่ป่ะ ถูกป่ะใช่ไหม ไปวัดแรกก็คือวัดผู่จี้ วัดผู่จี้คือวัดที่ ใหญ่ที่สุดในนี้ในเกาะภูทอซานนะคะเดี๋ยวเราไป ที่วัดกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปขึ้นรถกันค่ะ
ในระหว่างทางที่เราเดินไปนะคะก็จะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆซึ่งบรรยากาศดีมากสูดอากาศได้เต็มปอดแบบสดชื่นมากค่ะ
ถึงวัดผู่จี้กันแล้วนะคะ
วัดผู่จี้นะคะถือได้ว่าเป็นวัดที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดบนเกาะภูเถาซานค่ะและยังเป็นวัดที่สำคัญที่สุดของประเทศจีนด้วยโดยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาพระแม่กวนอิมค่ะคนจีนเชื่อว่าภูเถาซานเป็นสถานที่ที่โพธิสัตว์เนี่ยมาโปรดแล้วก็ชื่อวัดเดิมนะคะของวัดผู่จี้คือวัดเจ้าแม่กวนอิมไม่ยอมไปค่ะเขาเล่าว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยปรากฏองค์ที่นี่เพื่อโปรดสัตว์และไม่ยอมเสด็จกลับไปยังพุทธเกษตรเพราะยังมีสัตว์โลกอีกมากมายที่ยังทุกข์อยู่ค่ะ
เราออกมาจากวัดผู่จี้กันแล้วนะคะ รอบๆวัดเขาก็จะมีร้านขายของฝากนะคะ แล้วก็ เป็นพวกกำไลหยกกำไลหินนะคะที่ เราจะลองแบบเดินดูกันนี่ร้านแรก แวะไปดูไหม อันนี้ก็เป็นกำไล ชิ้นนี้ก็สวย เป็นของฝากน่ารักน่ารักเนาะ มีพระแม่ มีหลายร้านเลยแต่เราลองไปดูข้างใน ท้องฟ้าเริ่มแบบสว่างแล้วพระแม่กวนอิมสวยมากเลยข้างใน ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
ร้านมีเยอะมากเลยเราก็แบบว่าแวะดูแต่ละร้านแต่ละร้านแล้วก็ คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาที่เกาะนี้ทั้งทีเนาะแล้วก็ถ้ามีโอกาสแบบ ซื้อเขาเรียกว่าแบบของเล็กๆน้อยๆเป็นเหมือนของที่ระลึก ที่เหมือนกับแบบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาถึงที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอากลับเก็บไปแบบฝากคนที่เรารักหรือว่าเอาเก็บไว้ <laughs> ให้ตัวเองก็ได้มันก็จะแบบว่า เออรู้สึกคิดถึงนะคะ ร้านหนึ่ง เป็นร้านที่เขาเป็นเครื่องบดก็เป็นสามารถดมกลิ่นได้แบบ อย่างเงี้ย
ค่ะและอุ้มก็ได้มาเจอร้านนี้ค่ะเป็นร้านสมุนไพรจีนนะคะที่เขาบดค่ะแล้วเขาก็จะใส่ในถุงผ้าสวยๆสำหรับเอาไว้พกติดตัวหรือว่าสำหรับเอาไว้ดมเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ แล้วอันนี้นะคะเราก็จะมาเลือกถุงกันค่ะก็จะมีถุงให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วพี่เขาเนี่ยก็จะถามเราว่าเราอยากได้สมุนไพรเนี่ยเพื่อแก้อาการอะไรนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะสาธิตวิธีการบดแล้วก็เขาอยากจะให้เราเนี่ยลองบดด้วยตัวเองค่ะซึ่งสมุนไพรของเขานะคะอยู่ได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีเลยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้นะคะหรือว่าช่วยในการนอนหลับนะคะหรือบางอันนะคะก็จะมีช่วยในเรื่องของการนำไป วางเอาไว้ใกล้ๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราเคารพบูชาด้วยก็ได้นะคะซึ่งก็เป็นอะไรที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะอุ้มก็เลยหยุดอยู่ที่ร้านนี้ค่อนข้างนานมากๆและที่สำคัญเนี่ยเจ้าของร้านนะคนที่อยู่ที่ร้านเนี่ยเขาน่ารักมากๆเขาพยายามที่จะสื่อสารกับเราและอธิบายให้เราฟังค่ะว่าเนี่ยสมุนไพรอันนี้ช่วยเรื่องนี้นะอันนี้ช่วยเรื่องนี้นะนะคะบางอันเนี่ยก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะก็มีเยอะแยะหลากหลายเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากให้เขาปรุงสูตรแบบไหนเขาก็จะนำสมุนไพรเนี่ยมาปรุงให้เราค่ะซึ่งขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการบดนะคะเครื่องนี้เนี่ยแหละค่ะที่ดึงดูดความสนใจของเราให้เราแบบเข้ามาพี่เขาก็ให้เราลองบดดูนะคะซึ่งมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ
六，哎，对对对对对，
โอ้หกเจ็ดปีเลยเหรอ
嗯，
เสร็จแล้วนะคะพี่เขาก็พยายามอธิบายให้เราฟังว่าถุงหอมเนี่ยอยู่ได้ถึง หกถึงเจ็ด ปีเลยนะนะคะแล้วก็กำลังบรรจงใส่ถุงให้อย่างดีเลยค่ะ
你们你们是哪一闻？这个味道很舒服，这是闻的。
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อืม หอมมากๆ
轻推旁，墨香进了窗外。小女子不才，怎入公子词牌？唯有在佛前求断相同的未来。
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวเดินไปที่วัดพระแม่กวนอิมไม่ยอมไปนะคะ ด้านในนะตอนนี้วันนี้ก็คนเยอะมากนะคะ ระหว่างทางก็จะมีร้านอาหารเยอะมาก มีของฝากด้วย นะด้านในสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ลมเย็นมาก อยู่ติดริมทะเลพอดีนะคะแล้วบรรยากาศดีมากเลยสวยมาก สวยมากค่ะทุกคนมีโอกาสอยากให้มาที่นี่สักครั้งนะคะเพราะว่า แค่ธรรมชาติของที่นี่ก็สวยมากแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในกัน
ในสมัยราชวงศ์ถังค่ะ มีพระภิกษุญี่ปุ่นรูปหนึ่งนะคะ ได้เดินทางมายังเกาะภูทอซานค่ะ แล้วก็ได้อัญเชิญองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเพื่อนำกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ เมื่อเรือล่องมาถึงบริเวณที่ตั้งวัดแห่งนี้นะคะ ก็ได้เกิดพายุใหญ่ค่ะ จึงนำเรือเข้าหลบในถ้ำใกล้ๆค่ะ เมื่อลมฝนสงบจะนำเรือออกก็เกิดลมพายุอีกเป็นอย่างนี้อยู่สามครั้งค่ะ ภิกษุรูปนั้นนะคะ จึงตัดสินใจไม่นำองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมไปที่ญี่ปุ่นค่ะ ชาวบ้านแถบนี้จึงสร้างวัดเล็กๆขึ้นมาและตั้งชื่อว่าวัดเจ้าแม่กวนอิมไม่ยอมไปค่ะ อยู่ในทำเลที่ว่ากันว่าทำให้เกิดความสมดุลทั้งหยินและหยาง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นสถานที่ที่บรรลุธรรมขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยค่ะ
เราเข้าไป ด้านในนะคะ ตรงข้างในก็จะมีพระแม่กวนอิม
ท่านก็ได้ตั้งปณิธานของท่านไว้ว่าการอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือและโปรดสัตว์โลกจากความทุกข์ยาก เพื่อที่จะนำพาดวงจิตวิญญาณเนี่ยไปสู่การบรรลุธรรม ด้วยความเมตตาและความรักที่ไร้เงื่อนไขค่ะ จนกว่าสรรพสัตว์บนโลกนี้จะพ้นทุกข์และไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกค่ะ พระแม่กวนอิมมีปณิธานที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์อยู่ในความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางร่างกายจิตใจ พระแม่กวนอิมพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนที่ร้องขอท่านด้วยความเมตตาค่ะ และพระแม่กวนอิมท่านมีความตั้งใจที่จะนำผู้ที่เป็นทุกข์เนี่ยไปสู่การพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้พ้นจากการเจ็บป่วย ทำให้จิตใจสงบนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยได้พบความสุขที่แท้จริงในชีวิตค่ะ และที่สำคัญเนี่ยยังมีปณิธานในการนำพาไปสู่การบรรลุธรรมด้วย ปณิธานของพระแม่กวนอิมยังรวมถึงการนำพาผู้คนไปสู่การรู้แจ้งหรือการบรรลุธรรมค่ะ เพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในที่สุดค่ะ
เห็นเขาลูบๆน่าจะแบบ เหมือนขอเรื่องทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ อ๋อนี่ไงข้างล่างเขาก็มี
และสำหรับใครที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อุ้มขอให้ความรักความเมตตาของพระแม่กวนอิมไปสู่หัวใจของทุกๆคนค่ะ
ตอนนี้เรากับเปิดยังไงวะ อุ้ยมาอยู่ในกระเป๋า ไม่เป็นไร เราไม่เบื่อหน้าตัวเองก็พอ <laughs> ถ่ายเองดูเองอะ
ใส่เองดูเองนะ
เนาะ อากาศดีเนาะ
หนาวมาก
หนาวมากอะรถมา เหมือนหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะสวยเนาะ ความสุขของกะทิมากเลย สวยเหมือนดอกไม้เลยเออหมดแล้ว เตรียม ลืมลืมกดถ่ายเหรอ?